เย็นนี้มาจัดเมนูเพื่อสุขภาพแถมแซ่บฟินยกคำกับเมนูปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วสูตรนี้อร่อยแบบบ้านๆพร้อมแจกทริคนึ่งปลายังไงไม่ให้คาว พี่หมีขอเชิญชวนเข้าครัวไปทำเมนูนี้กันเลย ขั้นตอนแรกเตรียมนึ่งปลากันก่อน นำใบโหระพา ตะไคร้ ยัดใส่ในท้องปลาก่อนนำไปนึ่ง เพราะจะทำให้ปลาไม่เหม็นคาว จากนั้นตั้งซึ้งนึ่งรอจนน้ำเดือด นำข่าหั่นแว่นและปลาใส่ลงไปในซึ้ง นำผักวางรอบๆปลา นึ่งด้วยไฟแรงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที จนกว่าปลาจะสุก ระหว่างรอปลาสุกเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลย ใช้ไฟกลางตั้งกระทะให้ร้อน กระเทียม พริกชี้ฟ้า แล้วใส่มะเขือเทศสีดา พริกหยวก พริกจินดาแดง หอมแดง และน้ำเปล่า ลงในกระทะ คั่วจนน้ำแห้งและเครื่องแจ่วมีกลิ่นหอม จากนั้นนำเครื่องที่คั่วแล้วไปตำให้ละเอียด ปรุงรสต่อด้วย น้ำมะนาว น้ำปลาร้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จ ปลาทับทิมนึ่งจิ้มแจ่วกับผักนึ่งก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ปลาเนื้อแน่นๆ จิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบแซ่บๆ บอกเลยว่าฟินละลายในปากแบบสุดๆ หรือจะทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยเด็ด แบบนี้ใครจะอดใจไหว ถ้าชอบสูตรนี้ลองไปทำตามกันนะ